ดูกับ โกโจซาโตรุ โกโจซาโตรุ แล้ววันนี้ เป็นแขกรับเชิญ หมูแดง หมู แดง ทบูเหรอ ชาวฉันก็เคยผ่านมาแล้ว ไอ้ชาวบูเปิด ฉันใส่เรียนแบบ ชาว ชาวฝึก หมูเด้ง หมูเด้งเข้ามาแล้ว <laughs> หมูเด้ง หมูเด้งเข้ามาแล้ว หมูเด้งหมูเด้ง หมูไก่หมูไก่ อันนี้ อยู่กับผม โกโจซาโตรุ ฮะ ฮะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ฮะ นี่เอ๊ะ เฮ้ย ไหนเพื่อนเราวะเนี่ย ไหนเพื่อนเราวะเนี่ย ฮะ เออซื้อของไม่ซื้ออะ ไหนเพื่อนเราวะเนี่ย นายเหรอ ใครอะ ดอโฮเทล มาดิ จะรอทำไม อ้าวนี่ อ้าวโอไฮโอ ว้าว โอเค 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 My Cinema Cinema อีกคนนึงก็โอไฮโอ O O I O I O I ให้ต้องจะเก็บทำไม อ้าวด่านสีตื้อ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  อืม เดินมั่ว เชี่ย เชี่ย เวลาต้องรอเพื่อนไฟกระพริบไฟกระพริบ หมูแดงหมูแดงมามามาหมูแดงหมูแดง หมูแดง ฮะ อยากให้ถึงประตูที่ เออ เท่าไหร่วะ ฮะ เราอยากให้ถึงประตูที่หกร้อยล้านจังอะ <laughs> ตลกว่าผมได้มุกอะไร ผมได้มุก มันค้าง โอ้ยปวดท้อง ปวดท้องนายไส้กิ่ว ตอนนี้แหลกมาก เอ๊ะเฮ้ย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  ตอนนี้นายคงแหลกหน้าดู เนี่ยแหลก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  เพราะผมถ่ายคลิปไปด้วยไงถึงผมไม่แหลก ผมไม่มีปิง ผมไม่มีปิง ปิงเท่าไหร่วะ ฮะ เฮ้ย ให้ทุกคน ก็ไปต่อดิ จะสนใจอะไร ขอให้แค่แกรอด ขอให้แค่แกรอด ถึงด่านแปดสิบ วันนี้ผมจะไปลุยได้ไหม ไอ้เหี้ย เฮ้ยทุกคนผมขอโทษ ผมพูดคำหยาบแล้ว แล้วเดี๋ยวก่อนทำไมสคีตถึงมาอยู่ในตรงนี้ได้อะ ฮะทุกคน พี่คือ ลางแย่เฮ้ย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  ฮะเคเค เฮ้ย ปิงขึ้นปิงขึ้นปิงขึ้น อืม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 ไอ้เหี้ย สิบหกก็ต้อง สิบเจ็ด ฮะสิบสิบสิบแผนที่โลกสิบ เจ็ด สิบเจ็ด เราเอาถึงชั้นสองไหมอืมอืมอืม อืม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  อืมสิบเจ็ด เฮ้ยตัว สัตว์เลี้ยงลูกด้วยตูด คือ เขียนเลี้ยงลูกด้วยตูด ด้วยเลยได้ได้ ไข่ ไข่ลูกก็จะอยู่หลังมึง ฉันมองหายเฮ้ยฟิกเกอร์จะมาไหม ฟิกเกอร์ ฟิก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 ยังไม่ถึงดังเฮ้ยไม่ใช่ฟิกเกอร์ดิ เอาเฮีย อ้นแต่เดี๋ยวเราจองตู้นี้ นะ ฟิกซากิบิเด ผมไม่ชอบเรื่องผมชอบเล่นมุก มองเห็นไหม โอ้ย ยี่สิบมันก็มืด อะไรมันจะมืดในปีไอ้ขี้เอ้ย เอ้า ไม่มา หลอกกู มึงจะคิดว่าจะหลอกข้าได้ เมกุมิ โอ้ย ผมเกือบพูดแล้วผมพูดแล้ว นะเมกุมิ เฮ้ยเมกุมิ เมกุมิ แล้วเราคือโกโจ โกโจที่หน้าไม่เหมือนเท่าไหร่ผมก็จะเปลี่ยนแพลตฟอร์มนะเด้อเปลี่ยนใบหน้าแล้วแล้วมันแล้วมันค้างอ่ะ ข้างในตัวนายเหม็นมีหัวใจด้วย เราไม่ลงหรอก เราแค่ถึงเดอะไม้ก็พอแล้ว เฮ้ย เอาตู้ก่อน ยี่สิบห้า เดี๋ยวบอกเขาก่อน ยี่สิบหก ยี่สิบห้าก็ต้องยี่สิบหกดิ เฮ้ย เนี่ย เออ เออ ไอ้ซีกมึงตาบอดไป ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ นักมายากล เอ้ย แผ่นฟอร์มของซีก เต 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 เตให้กี่ ให้กี่ สิบหก ผมจะตามบีเกรย์เป็นเกรย์เบีย อ้าวผมเกรย์เกรย์ เบสเกบ เบรกเบรย์เกรย์ฮะ อ่ะ เฮ้ย เข้าตู้ หาตู้ โอ้ยเอารัดไม่มาก็ดีอะ มา รัดไม่มา แต่เรามาฮ่า ทุกคน เอา โอ้ย วัดไอ้รัด ไอ้รัด ฮะ กลับบ้าน เฮ้ยอีแก่ไอ้ไอ้รัด มึงมามึงก็ไม่บอกกู ทารกฮิปโป หมูเด้งมามามาหมูเด้งหมูเด้งฮะ เฮ้ย ผมคืออาซาวินแห่งหมูเด้ง เฮ้ยพี่ พี่คนดังเปล่าเนี่ย ดูใส่ชุดเหมือนคนดังเลยอะ รอบที่แล้วก็เจอคนดัง โอ้ย หมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้งมามามาหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งอืม หมูเด้ง หมูเด้งเออ หมูเด้งเลย โอ้ยเหรอ โอ้ย แลก แลก
แลก ทุกคนฮะแลก โอ้ย ช่วยด้วย ภาษา สองจุด ฮัลโหล
อ้าว